สวัสดีครับอยู่พี่อาร์มนะครับผมแล้วตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Stick War Legacy นะครับ อี พี นี้เป็น Stick War ไม่อัพไม่ซื้อไม่สกินนั่นเองนะครับ เราก็จะไปลุยภารกิจที่ ห้าสิบเจ็ด และ ห้าสิบแปด กันนะครับผมโอเคไปเริ่มกันที่ภารกิจที่ ห้าสิบเจ็ด ก่อน ภารกิจที่ ห้าสิบเจ็ด นะครับเอาชีวิตรอดได้จนกระทั่งข้ามคืนปะทะกับไคไรเดอร์โอเคขอบคุณมากเจอไคไรเดอร์นะครับ แล้วฝั่งโน้นนะครับก็จะมีผีปอเชอร์กับผีไรเซอร์เดนนะครับก็คือผีพุ่งกับผีเดินนั่นแหละนะครับไม่สามารถฝึกคนเก็บแร่ได้นะครับเราจะเริ่มต้นด้วยคนเก็บแร่สองคนซอสวาสี่ สามมาชิดอนแล้วก็สองสเปตอนแล้วก็หนึ่งแล้วก็อ่าหนึ่งมาจิคิวแล้วก็หนึ่งจานนะครับโอเคไปเล่นแบบ insane กัน unit เราจะประมาณนี้เล่นแบบไม่อัพไม่ซื้อไม่สกินนะครับเอาใจน้องๆที่ชอบเล่นแบบ hardcore นั่นเอง ลุย เอาออกมาชีวิตรอดได้จนกว่าจะข้ามคืนนะครับ มาเราจะได้เจอกองทัพซอมบี้ใช่ไหมเดี๋ยวเราไปดูก่อนไปถ่วงเวลาเขาก่อนเออต้องไปถ่วงเวลาเขาก่อนครับ เราไม่ต้องการให้เขามาป่วนการสร้างกองทัพของเราเพราะฉะนั้นเราจะไปจุกซอมบี้นั่นเองนั่นไงหนึ่งตัวมาแล้วเบเบเบ เบดับหนึ่ง เบดับสองครับผมเฮ้ยมันมาใกล้ไปแล้ว หนึ่งทีสองทีถอยครับผมโอ้โหเฮ้ยผีพุ่งมาผีพุ่งมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับบ้านด่วนๆครับ กลับบ้านกันด่วนๆ โอ้โห หันหลังหันหลังด่วนๆบึ้ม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 เอาป้อมรับศึกครับป้อมเราเลือดลดไวมากเอามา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  มาตั้งรับครับผม โอ้โห มาถึงเปิดประเดิมกันด้วยป้อมอ่าผีพุ่งแบบนี้เลยเหรอ ป้อมลดพลังลดไปเหลือแค่ครึ่งเดียวเองครับไอ้พวกนี้มันเถื่อน โอเคเอามาเก็บแร่กัน เราไม่สามารถสร้าง miner ได้ไม่เป็นไร แต่เรามี จอมเวท กายักษ์นะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะแทงได้พอประมาณนั่นเองบุกเข้าไปเลย ฆ่ามัน บึ้มเข้าไป ลดปริมาณผีซอมบี้มาให้ได้เยอะที่สุดครับ ไม่รู้ว่า wave ต่อไปต้องเจอกับอะไรบ้าง นี่ตอนนี้เรานี้ออกไป ถึงนอกบ้านมากเลยเนี่ยกลับเข้าบ้านกันนิดนึงไอ้พวกที่เหลือนั้นไม่ได้มีประโยชน์อะไรละไอ้พวกผีคานพวกนี้เดี๋ยวก็โดนนักธนูละค่ะ ตีหลังมัน เบเบครับผมโอเค ได้จอมเวทคนหนึ่งแล้ว จัดไป เฮ้ยจูมานี่มานี่มานี่เออมาหาเรานี่ ไม่ต้องไปยุ่งกับเพื่อนเราครับ ยาวๆครับผม โอเคแทงแทงบึก ปึกมันเดินช้าครับเวลามันโดนเราตีมันก็จะ ถอยหลังไปหนึ่งหนึ่ง step ประมาณนี้โอเคจูครับ หลังจากนี้เราจะจู จูกันยาวๆจูแบบนี้ข้ามคืนเลยได้ไหมจะได้ชนะเลย ก็ไม่น่าจะได้ไม่งั้นมันจะง่ายไป ไหนบอกจะมีไคไรเดอร์อ่ะไม่เห็นมีไคไรเดอร์เลยครับ อาจจะมาเป็นบอสลับอ้าวตายครับผมโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยผีพุ่งมา เฮ้ย wave สองมี wave สองด้วยเว้ย เดี๋ยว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  เอ่อกองทัพศัตรู เดินทางมาแล้ว นี่เหรอกองทัพศัตรูก็คือผีพุ่งนี่เหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเลือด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 ป้อมเลือดป้อม เออมันใหญ่มากอะไรใหญ่ครับ อ๋อไคไรเดอร์โอเค <laughs> มีไคไรเดอร์มาด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้มาแต่ไคไรเดอร์ ผีพิษนี่นะ ผีปลาพิษก็มาครับ ผีปลาพิษมาก็กลับเข้าบ้านดีครับผม ไม่ต้องบวกก็ได้เอา Castle อาชิดอนยิงก็ได้ครับแบบนี้เดี๋ยวเราจะอยู่แนวหลังไว้นะครับประมาณว่าแบบนี้หลบผีพิษก่อน คือผีพิษเนี่ยความน่ากลัวก็คือถ้าเขาปาพิษโดนคนยักษ์คนยักษ์จะติดพิษจนตายนะครับไม่สามารถรักษาได้คำถามคือป้อมเราจะทนได้ไหมครับผีพิษเหลืออีกเยอะไหมครับผีปลาพิษน่าจะเหลืออีกสองตัว ป้อมเราจะทนไหวไหมครับไม่น่าไหวครับต้องเอายักษ์แทงแล้วล่ะ ยักษ์ต้องยอมโดนพิษแล้วล่ะครับเอากองทัพออกไปสู้ครับถ้าอย่างนั้น ยักษ์ต้องยอมโดนพิษแล้วล่ะ อือหือเป็นอะไรที่ไม่ดีเท่าไหร่การที่ยักษ์ยอมโดนพิษหมายความว่ายักษ์จะต้องโดนพิษจนตายนะครับซึ่งการที่ยักษ์โดนพิษจนตายหมายความว่าเราก็ต้องสร้างเข้ามาทดแทนนั่นเองซึ่งมันจะใช้เวลาสร้างนานเพราะเราไม่มีคนเก็บแร่มาเพิ่มแล้วนะครับเรามีแค่นี้ ไม่สวยเท่าไหร่แต่ว่า ถ้ามามุมนี้ก็ต้องสู้ครับแล้วตอนนี้เราต้องเผชิญหน้ากับไคไรเดอร์นะครับ จุดอ่อนของเจ้าผีพวกนี้เนี่ยก็คือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับบ้านกันก่อนมันมีตัวติดพิษโอเคเราจะไม่ยอมให้ใครตายนอกจากยักษ์ ก็ต้องเสียแหละเสียก็ต้องเสียครับ เสียก็ต้องเสียทำไงได้ บ่นไม่ได้ครับยักษ์มันเข้าบ้านไม่ได้นะ แต่เรามีจอมเวทสามคนนะครับตอนนี้ซึ่งก็น่าจะทำอะไรได้บ้างอย่างน้อยยักษ์ไม่โดน ผีซอมบี้ตีเพิ่มก็โอเคนะครับแบบไม่รับ damage เพิ่ม แค่ติดพิษไปเรื่อยๆก็โอเค ตอนนี้สิ่งที่เราต้องทำก็คืออยากได้จอมเวทอีกหนึ่งคนนะครับเป็นสี่คน คำถามคือจะได้หรือเปล่า ยักษ์จะตายแล้วยักษ์ของเรา จะตายแล้วครับตอนนี้เราเผชิญหน้ากับไคไรเดอร์แล้วนะ แต่พี่อาร์มไม่สามารถจะบุกเข้าไปตีเขาตรงๆได้นะครับเพราะว่ามันมีผีผีผุดพวกเนี้ยคอยลุกขึ้นมาช่วยเขาอยู่ เราต้องตั้งรับกันก่อนนะครับตรงนี้อดทนปิดเกมเร็วไม่ได้ครับ ไคไรเดอร์มันไม่ได้เก่งหรอกแต่ว่ามันมีลูกสมุนพวกนี้ผุดออกมาเรื่อยๆมันทำให้เราสู้ลำบากและที่สำคัญยักษ์เราใกล้ตายแล้วครับ ถึงยักษ์จะตายแต่เราจะได้จอมเวทอีกคนหนึ่งมา ต้องเพิ่มจำนวนนักธนูด้วยนะครับก็ต้องเลือกเอาระหว่างเอายักษ์ออกมาแทง กับเอานักธนูมามาช่วยสู้นะครับ มานักธนูมาช่วยสู้ตอนนี้ยักษ์ตายแล้วนะครับไม่มีคนช่วยแล้วนะ เราต้องแทงกันเองแล้วนะครับแต่ว่าเรามีจอมเวทอีกหนึ่งคน กำลังเดินทางมาอ๋อไม่กำลังดิยืนยืนอยู่ตรงนี้โอเคเดินทางมากันครบแล้ว บึ้ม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 โอ้โหเป็นการต่อสู้ที่ดูเดือดเผ็ดมันครับ นักธนูแล้วก็ มาเพิ่มเรื่อยๆนะ ถ้านักธนูเราไปยิงโดนหัวเขานะครับและเขาตายทันทีเนี่ยก็คือ last shot ด้วยด้วยการยิงหัวเนี่ยก็จะทำให้เขาไม่ลุกขึ้นมาตีเราแล้วนะ เขาจะไม่คลานมาหาเรานะครับซึ่งเป็นอะไรที่ดีเพราะฉะนั้นการมีนักธนูเยอะๆก็โอเค แต่ตอนนี้นี่เหมือนกับว่าแนวหน้าเราจะแย่ครับ โอ้ย ตีโต้กลับคืนไปไม่ได้เลยมันเยอะครับแต่ไม่เป็นไรเราตั้งรับให้ได้นานๆนะครับยิ่งเราตั้งรับได้นานเท่าไหร่นะครับเราจะยิ่งได้เปรียบมากขึ้นเท่านั้นเพราะนักธนูเราจะเยอะขึ้น ไปครับไม่ให้เขาตั้งตัวครับ ไม่ให้เขาได้รวมพลังกันได้ ตัวแทงเราอาจจะตายไปบ้าง ช่างมัน บึ้มเข้าไป นักธนูเราก็มากพอที่จะบุกได้แล้วตอนนี้จอมเวทก็ตั้งสี่คนครับ ไม่ให้ผุดขึ้นมาหรอกครับเขาเรียกว่าฆ่าแบบไม่ให้ผุดให้เกิด มา ไม่ให้ผุดให้เกิด โอเคครับตอนนี้เราได้เปรียบ เราได้เปรียบเรียกว่าเราได้เปรียบมาก เลือดโมโลไคเอ้ยเลือดไคไรเดอร์นี่เรียกว่าไหลเป็นน้ำโอ้โหน่าสงสารมากตอนแรกอะน่าสงสารเราแต่ตอนนี้น่าสงสารไคไรเดอร์แล้วล่ะ ครับนี่คือวิธีสู้กับซอมบี้นะธนูเท่านั้นครับ แทงและธนูครับผมประมาณนั้น มันผุดขึ้นมาแล้วปึ้มเข้าไป ไม่ให้ผุดให้เกิดครับ จะเกิดขึ้นมาทำไมตายอยู่ในพื้นเนี่ยแหละดีแล้วสองร้อยยี่สิบห้า damage จบ เยี่ยม อุ้ยด่านนี้นี่ตั้งรับนานนะครับกว่าเราจะพร้อมบุกเขาโอเคเดี๋ยวไปดูภารกิจต่อไปเลยนะครับผม ภารกิจถัดมานะครับภารกิจที่ห้าสิบแปดนะครับผมเอาชีวิตรอดให้ได้เอาอีกแล้วเหรอ เอาชีวิตรอดข้ามคืนแล้วเหรอโอ้ทำไมภารกิจสัปดาห์นี้เจอแต่ซอมบี้อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับเริ่มต้นด้วยเงิน สามพัน เจอกับกองทัพซอมบี้สเปียร์ตอนและผีปะพิษ อืมเราสามารถ control ได้ทุก unit แล้วครับและเราจะได้ของขวัญเป็นเวทสายฟ้าด้วย เยี่ยมอ่ะถึงจะได้ของขวัญอะไรมาแล้วก็ไม่ใช้อยู่ดีนะครับเนาะ ลุยกันเลยสเปียร์ตอนกับผีพิษเหรอเอาซอสบาทมาหนึ่งคนที่เหลือก็ จัดอาชิดอนมาเลยครับ มาดูสิมันจะเป็นยังไงครับอาการมันจะเป็นยังไงไหนดูหน่อย ผีปาพิษก็จะต้องปาพิษใส่เราแน่ละร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่งั้นก็คงไม่ได้ชื่อผีปาพิษ ปามาแล้วครับเฟิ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 บไม่ยังไม่โดนเรายังไม่โดนเรา เฟิบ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  โอ้โดนเราแล้วครับผมหนึ่งตัวปาโดนเราหนึ่งตัวเขาไม่สนใจเราเลยอ่ะ เขาสนใจเราละเขาสนใจเรามากๆด้วยตอนนี้ เราจะฆ่าผีปาพิษสักตัวหนึ่งบึกไม่ครับผมไม่ตายครับเอาซวยแล้วไงทีนี้ ถอยครับผมถอยยาว ให้ Castle อาชิดอนยิงก็ได้มั้ง ไม่น่ามีปัญหา Castle อาชิดอนน่าจะยิงได้ครับเขาจะมายืนรวมๆกันเออนั่นไงตายกันไปแล้วนะ อื ม มีความรู้สึกว่าแบบนี้จะไม่ค่อย work เท่าไหร่ ออกมาสู้ แล้วก็ยิงทะลวงไปแบบนี้ได้ไหม โอ้โอเหมือนจะไม่ได้ครับ เหมือนจะไม่ได้ เข้าบ้านก่อน ออกมาตั้งรับ เน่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 ตัวนี้เราครับ ต้องตัวนี้เรา มันต้องตัวนี้ครับ ซุปเปอร์จุกหน่วยสำรวจในตำนาน วืบเบเข้าไปครับผม เน่เน่เน่แบบนี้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  แบบนี้ดีกว่าครับ แบบนี้ดีกว่า เออ นั่นแหละ <laughs> เฮ้ย มันไม่เอาบ้านเราแล้วน่ะ มัน มันเอาแต่ไอ้ซูเปอร์จูของเราอะ เฮ้ย อย่างนี้ชนะง่าย ไม่ต้องบวกเลย โอ้โห แบบนี้ดีกว่าครับ ไหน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 ลองเอา castle เอาอาชิดอนออกมายิงดิ อาชิดอนยิงดิ เออ เนี่ย อย่างเงี้ย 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 เนี่ย อย่างเงี้ย ลอยมันโดนยิงหลังเนี่ย <laughs> โอ้ยนึกว่าด่านนี้จะยาก ง่ายนี่หว่าโหง่ายจัดจัดครับ ง่ายจัดจัดโอเค เจอภารกิจง่ายๆบ้างก็ดีเหมือนกันครับ จะได้ไม่ต้องตึงไม้ตึงมืออะไรมาก ถือว่าเป็นภารกิจคลายเครียดนะครับ มาออกมาสู้ นี่ครับ แล้วเขาถ้าเกิดเราลงมาข้างล่างใช่ไหม เขาก็จะหันหน้าให้ ให้ให้อาชิดอนเรายิงนะครับ แต่ถ้าเกิดเราขึ้นไปอยู่หาเขา เขาจะหันหลังให้อาชิดอนยิงแบบนี้ เอาหันหลังเสียตัวนั้นน่ะ โอเคตายไป สบายแล้ว ดาตานี้ครับ นึกว่าจะยากง่ายๆ โธ่เอาตายไปหนึ่งครับผม เหลือตัวใหญ่ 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 ยังไงครับ ช่วยเพื่อนตีด้วยดีกว่า เบ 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 มันไม่ถึงตัวเราเพราะว่าเราตีแล้วเขากระเด้งกลับหลังนะครับ โอ้สบายครับด่านนี้ ใช้เวลาชนะถึงสามนาทีไหมเนี่ย เอ่อ น้องๆคนไหนที่แบบชอบวิธีนี้ก็สามารถใช้ได้นะ มันแลจะไม่ค่อยบู๊ดุดันเท่าไหร่นะครับ แต่ว่ามันก็ชนะแหละ จบ <laughs> โคตรง่าย สามนาทีสามสิบหกครับผม ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ โอเค โอเค ได้ด่านง่ายๆบ้างภารกิจง่ายบ้างก็ดีครับ โอเคครับผมแล้วนี่ก็คือ ไม่อัพไม่ซื้อไม่สกอ่าไม่อัพไม่ซื้อไม่สกินนะครับ ภารกิจที่ห้าสิบเอ็ดแปดเลยนะครับผม ถ้าน้องชอบใจอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจพี่อาร์มด้วย แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ ดูแล้วถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วย แล้วก็อย่าลืมนะครับกด subscribe นะครับกดติดตามที่รูปโปรไฟล์ตรงกลางได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้พี่อาร์มก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้พี่อาร์มนะครับขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับผม